เฮีย ลูกปลาพันปลา
โอ้ตัวใหญ่เดียว
ปลาเด้อ นี่
คืออยู่ว่ากัน
เอฟเที่ยว
เอฟเลยพุ่น
นานจังได๋ครับผมนี่แหละ เนี่ยพลิกมาอีกดู ส
มามามา
สวัสดีครับพี่น้อง
แต้มนับแต้ม
ออกไม้เก่าครับมื้อนี้
นับแต้ม
โอ้ มาแล้ววะพี่คือเอาก้อนข่อยเลยเที่ยว
แต้มนึงนะครับ
มาดบักเอฟเที่ยว
เอฟเลยพุ่น
นานยังติดตามกันครับมื้อนี้ออกไม้ในมือที่สองกับทีมงานนี่แหละคือเก่าไฟเก่า ครับผม ของกูคือมีแต่จ้า เอาเลือดลงเอาเลือดลงหำ เมื่อวานก็พอได้กินมื้อนี้เลยมาซ้ำครับว่าแม่น้ำสิคอยก็ยังแห้งคือเก่าเนาะ
แม่นนะบ่นี่
วานขึ้นอยู่หัวตึงๆอยู่เลยล่ะ
นั่นดีวะ
เป็นไหน ซึ่งทำงานแล้ว เขาได้ตัวใหญ่เขาได้ตัวน้อยพี่น้องซึ่งทำงานแล้ว เอออย่าแพ้ร้านพุ่นสุกนะซึ่งมื้อนี้ เก็บเก็บเก็บ เออ
แม่นร้อย
เออหนักเลยล่ะแม่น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  ดี
ครับลูกปลาพันปลา
ปลาบ่ลูกปลาพันปลาเนี่ยเอาคือกอทอง โอ้ยกอทองเอาเลย เอายามันมาตันมัน ดูอยู่พี่น้องแบบใหญ่พุ่น
ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
ใหญ่แล้วโอ้ เฮีย ลูกปลาพันปลา
โอ้ตัวใหญ่เดียว
ปลาเด้อ นี่
คืออยู่ว่ากันทำอยู่เนาะ
ว้ายเด็กการอยู่
การ มาทำเม็ดคันมันแล้วแรกโลด
ว่าแต่เอาเหยื่อลงน้ำทำงานเด้อซึ่งเอ้ยสิมาแพ้เหยื่อตลาดเขานี่บ่ หาอยากหากินก็ได้ อุตส่าห์เฮ็ดเองมาเลยนี่ ศิษย์มีครูมีบาเด้ อาจารย์ใหญ่มันสอนมาดี สิมาแพ้เหยื่อตลาดเขานี่บ่ได้เด้ เอา นี่แหละครับผม เอาละวะจ้า กูบอกแล้วอย่าลบอยู่ศิษย์มีครูเลยนี่ เออเป็นไหนเขาบอกกันใส่หมากหน่อย ศิษย์มีครูเอ็ดปลาหลุดเขาบอกมันสิเตือน
ปล่อยกินมา
ไอ้พี่เอาละวะ
เอาเลยเด้อนี่
โอ้แกเป็นกูไว้ยันมันหลุดตัว ทำงานแล้วสังทองร้านไหนนี่
อันคุณสุขยังกับคุณสุขคุณสุข
คุณสุขวันสัน
ให้ไงเฮาพุ่นละ เออที่เดิมที่เดิม
เอาเด้อเสื่องอย่าแพ้คุณสุขได้มื้อนี้เอาแม่เอาแม่ รุดแล้วบ่ เอาแม่ศิษย์มีครูอยู่ในเฮานั่นอาจารย์เฮามันดีอยู่
การซึ่งกันแม่
เฮ็ดแม่ซึ่งทำงานแม่ ขายหน้าขายตาเขาได้มื้อนี้ นั่นนั่น อิหยังอ่ะ
วัดพระท่านมันญาติอยู่โทรศัพท์
โอ้ยวัดโลด เอียงมังหน่อยคือง่วงง่วงอยู่เงี้ยหยัง มึงสิเอาจานให้บ่มึงสับสนบ่ระหว่างสองเงี้ยนี่
มีคู่มีบาดิ
เออ
เฮ็ดหยังมีคู่มีบามันสิได้บ่
โอ้พี่ ซึ่งคือมาทำงานเนาะเสือง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยเลยโอ้ ซึ่งเอ้ย
สมกับพิษกันน้ำเมียมาอยู่หรอก
ผมก็พิษกันน้ำเมียมาซีเบ็ดอยู่ดอกนี่
ยามซึ่งเลย เฮ็ดแม่
ใส่
โอ้
โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย บักเที่ยวเฮ็ดหยังข้าได้ยักเบ็ดบ่เดียวนี่
โอ้ยเขา
เข้าป่ามันก่อนไหนนั่น
เขาเบ็ดดีใจหรอก
ซึ่งคือแพ้เขาแล้วเนาะซึ่งเอ้ยซึ่ง คือมาทำงานสิมาแพ้ เนี่ยตลาดนี่สิได้บ่ เอาละบ่เดียวนี่ ซึ่งอยู่มาเนี่ยเงี้ยเด้เงี้ยเด้นี่ มึงต้องชนะเขาได้ซึ่งเอ้ย
มาแพ้
เขาจริงเออมัน
จะมาแพ้พูด
นี่มาแพ้พูดซุกเนี่ยตลาดนี่บ่
มาเพียเพียพูด
เออ จังสี่เนี่ยแม่
เนี่ยมันครับมัน
เอ๊ะคือวันเขาดีแท้เอาเมียข้างกันไปเลย มองนี่วันเขาดี ของมึงเมียยังกว่า
ทางท่องพี่
เออ นี่เจอ ซึ่งนี่เอานี่ พริกมีคู่ได้เอาเฮี้ยงกันไปเลย เนี่ยเพชรเสียบ
เขาไปซื้อน้ำโค้งกับทางท่องนี่
ว่าคุณพริกมีคู่ ไม้นี่เขาเป็น เจ้าของไม้ว่าท่านเขาว่า มันต้องซิดมีคู่ คุณซิดเอกคนนี้นี่ ซิดเอกเขาตัวใครใหญ่กว่าเจ้าดอก ใส่ มึงบ่มาครับซิดเอกหนุ่มบ้านป้าหมุนมาเอา มันควางมาเดียวโอ้ เอาแม่ มึงเมืองมือลูกน้องมือใส่พึ่งออกมาจากบ้านไง
หลุดเด้อ
หมุนมาเอาแง่ออกไปลงไปกลางๆที่ล่ะ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ตัวนี้ละดิ
ดึงขึ้นมา เออเอาไว้หันละเออเอามาพี่ โน้ เนี่ยนอนแท้ซึ่งทำงานแล้ว พูดมือใส่มือขวาเอา สุก็แยกล่างบ่สุก็บ่เขาล่างหน้าสุก็กันเนี่ย เขาล่างเขาล่างจะแยกล่างออกมา
มาครับ เบ็ดสั้นมันแล้วแรงรถ
พัว
กันสั้น
ซึ่งอยู่วะนี่
ซึ่งอาจารย์ซึ่ง
อาจารย์ที่ไหน
ตัว ซ้ำนี่จะมาได้หลาย
ศิษย์เอกอยู่ว่ะ แต่ศิษย์เอก แต่ศิษย์เอกเขาได้สามตัวนี่
เอามันที่หลังดังกูว่าอยู่แล้วนะ
บางทีข้าตะยักเบ็ดไป เอามาเปลืองแต่กลัวตัวมึงนี่ พูด มึงต้องการมึงสิก่อนสิเขาสิก็ไผต้องเตรียมดอกกลัวมาแล้วจังหาลูกนี่ บ่ได้เด้ก่อนสิเป็นอันจอมยุทธตะกวนต้องเบิดเงินหลายอยู่
ว้า
เอาละวะจ้า
ว่าแล้ว
นั่นหากินน้ำฟัง หมุนมาหมุนมา มือใส่ครับผม
โอ้ยมันเก่งกว่ายัง
เอ๊ะ
โอ้ย
โว้ยเอาปลาเข็งเก่าไปเฮ็ดเงี้ยกบ ไปเฮ็ดเงี้ยนั่น
โอ้โหทุกคนเนี่ย ยังเบ็ดไปเก่งตัวนี้
บ้า
เบ็ดปันพูดว่าไม่เอานี่
มันปั่นพูดจังไหนอ๋อ เอาโลพี่
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำงานแล้วโว้โว้โว้คือตัวแห้งเดียว
โอ้ไงไงไง
ไงอยู่วะ โอ้
ตกกลางตัว
ขอทวงมาเดียวนี่ โอ้ยขอทวง แบบได้อีกมันสิลอยมากินเหยื่อซึ่งมาแจกมันเลยสะบัดหางไปกว่า เตะ แม่คือได้แต่ตัวงามเนี่ยเจ้า เอา
เอา
จานเอ้ยมากินมาตัวน้อยๆชนะเบ็ดเข้านี่
เตะ อาจารย์ไหนเนี่ย
อาจารย์ซึ่ง
อาจารย์ซึ่งป้า
ไปอาจารย์ท่อง
ไปสังทองซะเนาะมื้อนี้เนาะเอาละบ่จ้าไอ้กูไทยเนี่ยมันรุดดอกยันนะมันรุดไหล
ไงเดียว
โอ้ ซึ่งอยู่วะนี่
เสี้ยนซึ่งนะนี่
นี่เขาวัดเนี่ยอยู่
ซิดเอกคุณอาจจะเอาตัวใหญ่มาซิดมองนี่เขาจะตัวใหญ่
โอ้ กูก็ไปแล้วงั้นกูบ่ถือของกู
มันประมาณนึกว่ามันต่างกัน
โอ้
เอาแม่
มึงไปนั่งรีย้อนผู้เดียวได้อยู่อ่ะเอาบ่อยู่
รุดจ้า
โอ้
แบบนี้บ่อยู่
หยุดว่ะ
บอกครับบอกรู้
โอ้สมกับมันลงไปไต่ผู้เดียวมาเบิ่งรั่วตัวนี้ น่ะมองไปรียุ่นเดิน
ลงไปจอบลงไปจอบ
ลงไปเอาผู้เดียวเลยมายุ่นเดินนั่น น้ำพ่อบ่ขึ้นมาเนาะ
ลงไปจอบวันลงไปจอบวัน
เนี่ยลากตายันไปเบ็ดกูอีกล่ะ ไปใส่ถุง
มาตะขั้นสั้นมันเนี่ยแรง
เอามาขั้นเขียวทำงานอีกแล้วพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าสิลงไปว่าจะมี เบอร์ ซึ่งทำงานซึ่งทำงาน
เรียบร้อยไปเลย
ตอนละบ่ บรรยากาศครับพี่น้องพุ่น มานี่ปลาเขาอยู่พุ่นขั้นเขียวหนุ่มบ้านปลาเนาะขั้นเขียวตัวนี้เนาะถือกอยู่หันสามสองตัวครับ หัวหน้าเพิ่นว่าไปรัดว่าซั่นพุ่นไปนั่งง้อยอยู่พุ่นรัดหมู่ หมอหนึ่งรัดอยู่ใต้พุ่นว่าซั่นพุ่น เออเอาลองเบิ่งไผสิคักกว่ากันมานี่ ทำบรรยากาศเฮากะได เลือกกินเอามื้อนี้แดดออกรู้สึกว่าปลากินดีอยู่ครับผม รู้สึกว่าปลากินดีกว่าคู่มืออยู่แต่น้ำก็ยังไหลเนาะ เป็นไงจ้าไปรัดข้อห้อมนั่น ฮะ บ่ถือกอยู่หันนั่น ถือกอยู่เท่าไหร่ตัวใหญ่อยู่หันนะครับ ครับผมหลังจากที่ถามมาดนเนาะ เขาอายเพิ่นเขาจะได้ครับเหยื่อตัวใดพี่เปลี่ยนเป็นซึ่งแล้วบ่
ซึ่งแล้วซึ่งแล้ว
เอ อเป็นซึ่งแล้วว่าซั่น
ซึ่งคือใส่นี่
เอาเติมกันไป เบิดมือก็สิบ่ได้บ่ปลาไฟนี่หนุ่มบ้านป้าว่านี่ห้วย แต่มาเจ้าของมาเอาอยู่นี่มาตกหัวตะหัวปีนี่ก็ว่ามัน ถ้าเห็นนั่นก็ว่ามัน4 โลสิได้อยู่ดอกครับผมแต่พวกเขาเอามาเอาน้ำแรกนั่นห้วย มีแล้ววัง100 โลมันมาเว้าคุยได้พี่น้องน้ำแรกแต่เขามาเอาใหม่ๆแต่มักเจ้าของเหงื่อซึ่งผู้เดียวมันก็สิมีอยู่วัง15 โลอยู่นี่นี่ จังมันไผมาเนี่ยเนาะอันนี้มันก็ลาแล้วเนาะ เอาไปเที่ยวเอาขึ้นไอ้เนี่ยขั้นเขียวนั่น เนี่ยพี่น้องครับหนุ่มบ้านป่าใหญ่ไม้ได้4 ตัวแล้วเนาะอยู่นี่เนาะนี่ครับตัวที่4มันหกครับผมไม่แต่เครืออีไม่แต่ของครับฝายสว่างครับ นี่เขาเอาลงน้องมันได้3หนุ่มบ้านป่าตัวใดตัวหนึ่งครับผมเอ้า นี่นะครับผมใหญ่ไหมล่ะปดเท่า การอยู่ร่องเบิ่งจะเข้าครับ ผู้เกษตรเด้อพี่น้องครับผม ผู้เกษตรเนาะบ้านน้องให้ครับผม เข้ามาไฟทั้งสว่างครับมานี่ ใหญ่ไฟมาสว่างเหนือสภาพไม้มีตอนไม้พี่น้องนุ่มบ้านป้าก็เลยใหญ่เดี๋ยวปลา4 ตัวครับน้องมันได้3นุ่มบ้านป้าได้ตัวหนึ่ง มีแต่ไม้เนาะมันเป็นฝายห่างครับผมน่ะ น้ำก็ล่วงครับผมมันซิดยากครับมีแต่ไม้ ก็เลยให้กรมประมงคนมายังก่อนนี่ มายังฟังนี่ก่อนเพิ่นให้ลูกปลาพันปลาตัวหนึ่งครับผม มันเป็นปลากดดอกปลากระแยง ได้อีกแล้วบ่นี่นี่ได้ตัวที่2ครับผม เลยมาสีดฟังนี่ลองเมืองไม่ใหม่ตัวล่ะ
บ่มีหรอก
โอ้มาใจสู่แท้จ้าตากแดดอยู่นี่บ่
ว่ามันใจสูงหรอก
บ้านพนท่องทั้งนี้เส้นนี่สิไปบันขึ้นครับพี่น้อง นี่เบิ่งสภาพไม้เนาะ ทั้งใต้ สีดน้ำน้ำหางเอาครับผมสีร่องเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่ดอกเดี๋ยวเพิ่นเอาตัวใหญ่ขึ้นก่อน เอาเลือดลงเอาเลือดลงเที่ยว อ้าวมันยังถืออยู่เดียว ขันมีก็บ่ยากได้เห็นบ่มือหันตัวน้อยยังกิน อ๋อเฮ้ยอ๋อ มันตอดแห้งอยู่หัน อยู่บ่ลูกปลาพันปลา
มัน
โอ้ยขนาดเอาเบ็ดลงไป
2 ชั่วโมงก็จะได้พ่อมุกอยู่หรอกนึงนะ
เอาจ้านั่นนะหู้นั่นเอาสูตรใหม่เลยนั่น เออลงไต่สะพานเลยเฮาเฮ็ดเบิดกูสูตร
บ่ใหญ่ปันหูสะพานน่ะปาน
เออ <laughs> ลงไปปลดไต่หรอกอันตัวใหญ่อะเอาลง
เดี๋ยว
เออ เออเดี๋ยวกูลงไปปลดให้หรอก หาแต่แนวเฮ็ดให้มึงก็ได้ เออมึงไปเอานั่นละนั่นละละ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง หลังจากที่กลับมาหมายเขาจะถือครับตอนเป็นเวลาประมาณบ่าย 3ครับผม
เพื่อเปิดหมู่ขึ้นมา
เดียวกันก็
พ่วมเอิญหมู่ขึ้นมา หลังจากที่นั่งโว้สู่อยู่เบิดมือเบิดเว้นทีมงานหนุ่มบ้านป่ากระได ใส่ละอันนี้พูดไปพูดมันนะพี่น้องนี่ มื่อนี้ก็สิปลาขึ้นจากไฟนี่ประมาณ2 โลนะที่ได้ละครับผม ขันมาผู้เดียวก็สิกินอยู่บ่แจ๊กเนาะ แม่นบ่จ้า ถืออยู่ว่าจ้ามิดเพื่อจะเป่าข้าแค่สองหลังนั่น
เด้อฟังเตะถ่ายเบ็ด
ใหญ่ไหมล่ะครับพี่น้องเอ้ยไปไม้สว่างกับบ่คือเลยงอกลับมาบนท้องซ่ามันคำครับผม หมอหน่อยนี่ก็สู้ว่าสั่นนี่เบิ่งได้ตัวละมาเว้าด้วยตะเช้ามานี่นี่ ยังมันตีไข่แตกว่ะ
บ่ได้ แม่น
บนได้ตัวอยู่ครับผม หนุ่มบ้านป่ากับผ้ากวนซ้ำมันใกล้สิเบิดฤดูการตกปลากดแล้วล่ะครับผมย่ำนี่กะลาล่ะมาซะ มันนี่ก็คือสิหอยบางตะเว้น4-5 โมงแล้วครับ จึงเมืองครับรอบบ่ายเฮาสิถือบ่เนาะ หลังจากที่หนุ่มบ้านป่าไปสว่างกะไอ้เขาจะว่าก็บ่ถือยักตัวครับมานี่เขาแต่ได้ปลาเข็งตัวหนึงก็บ่ได้ทายซ้ำเอาจังติดตามกันไปเรื่อยพี่น้องที่มันอีกบ่รอบบ่ายเนาะตะเกาปลากินรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่แหละครับผม บ่หิวข้าวว่าหำ
บ่
ห่วยคืออดทนแท้ว่า เสเดียวนี่
เริ่มมาแล้วนี่
สิมาอีกกูสิเมื่อปลานี่หลังสิเขาจะสิมา
โอ้แม่ใครมันอิ่มเหงื่อบ่ได้มันใครพี่น้องนี่
มันอิ่มเงียบไอ้เกี้ยว
มันอิ่มเหงื่ออยู่
อิ่มเงียบไอ้คิ้วเกลือนอยู่เบิดมือ
เริ่มมาแล้ว
โอ้สองเต็มแท้จ้ารอบใบไม่แพ้ท่านไหนเลย โอ้ยพี่น้องคำเมื่อเทือกเท่าครับผมทีมงานกำลังสิกลับหนุ่มบ้านป่าก็ได้ประมาณนี้แหละครับผม นี่ละ ปลากดเนี่ยปลาเข็งเนี่ย ปลากดกะ7-8 ตัวนี่แหละครับตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันนะ ใส่เที่ยวเมืองเที่ยว บางนู่นเอาเนี่ยขึ้นมาดูล่ะพี่ไก่บังใส่บังกล้องนู่นหายมาได้นี่เด้ข้างนอกมันก็ได้ คำมันมาผู้เดียวก็สิได้หลายตัวอยู่ดอก ตอนมาหลายคนเป็นทีมงานครับ ไอ้เที่ยวเล็กตัวมาเนี่ย
บ่ได้ครับบ่ได้
โอ้ย นี่ครับ ทีมงานหนุ่มบ้านป่ากำลังสิอวยเมื่อเนาะใส่พี่ของเจ้าพี่ เอาขึ้นดีๆเนี่ย นี่ของอายเพิ่นในตัวใหญ่อยู่เอาย่อใส่เบิดถุงก็ได้ครับผมนี่แหละ เนี่ยพี่มาอีกดูสองคนหน่อยเนาะ
ก็ได้กินแรงครับนี่
ครับพอได้กินแรงครับตามผ้าเล็กหน่อยมาใส่ซีดเบ็ดนั่นแหละ ถ้าบอกมาผ้าอันมาอันสิลักมาอันยันเล่นน้ำตกน้ำครับ มากับตะกัวจะเขาได้ลูกล่ะถอดให้กูไม่มาเคี้ยว ตะกัวนั่น ไปพี่น้องไปประมาณนี้แหละ หนุ่มบ้านป่าก็สิพาออกเมื่อถ้ามันมาผู้เดียวกะปลามันขึ้นมันเบิดแล้วครับ หลังจากเที่ยงมานี่ปลาบ่ขึ้น ได้ปลาสองตัวครับถ้ามันย่ามมันเข่ามันก็เข่าแหละถ้าย่ามบ่เข่าก็คือบ่เข่า ถ้ามันมาผู้เดียวได้เอาผู้เดียวนั่นก็คือสิได้หลายอยู่ครับนี่เด้แม่นรวมกันเบิดก็สิประมาณเกือบ2 โลอยู่บ่ ปุ่นครับทีมงานเขาแต่สิออกเมื่อ อวยพี่น้องเบิ่งเทื่อสิได้กิน ทางยากซ้ำเด้
กินยากครับ
กินยากอยู่พุ่น แพ้เขาแต่ทางเข้าบ้านนั่นล่ะไปทีมงาน มาแม่กว่า ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เมื่อครับผมคลิปหน้าจะว่ากันไหม
อย่างน้อย ป้าป้ามันพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมีต้มแรงอยู่